สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องจ่าพันธุ์ขาประจำครับ ก็สำหรับวันนี้จ่ามีไอเดียดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเริ่มเข้าฤดูร้อนอีกแล้วทำให้ ต้นไม้ในกระถางหรือต้นไม้ในดินเริ่มแห้งเหี่ยว แล้วก็ สำหรับบางท่านที่ไม่มีเวลาในการที่จะรดน้ำต้นไม้นะครับ ก็สามารถเอาวิธีการนี้ไปใช้ได้เลย ก็ใช้ขวดน้ำพลาสติกเหลือใช้ของเราเนี่ยนะครับ ที่เรากินหมดแล้วเนี่ย เอามา ดี ไอ วาย เพื่อที่จะทำระบบน้ำหยด สำหรับวิธีการก็ไปดูกันเลยครับ เราใช้ขวดเนี่ยครับ ในการที่จะใช้ทำระบบน้ำหยด นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราก็จะตัดบริเวณก้นขวดออกก่อนเลยครับ การ ตัดก้นขวดบริเวณตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีเส้น ขวด ใต้ก้นขวดอยู่นะครับ เราก็ตัดแบบนี้ให้เขาเปิดได้แบบนี้นะครับ ส่วน ฝาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเจาะรูนะครับ ด้วย เหล็กแหลมแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ เจาะง่ายครับ เจาะประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกขวดก็ตัดเหมือนกันครับท่านผู้ชม เรา ลองทำสองขวดนะครับวันนี้ ท่านผู้ชมจะตัดฝาแบบ ตัดออกไปเลยก็ได้ หรือว่าจะตัดไว้ลักษณะแบบนี้เอาไว้ปิดแบบนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ใช้เหล็กแหลม หรือท่านผู้ชมมีตะปูนะครับ ใช้ตะปูก็ได้นะครับ ในการ ที่จะเจาะอย่างนี้นะครับ เจาะง่ายครับ ตะปูหรือว่าใช้หัวแรงจี้ก็ได้นะครับ เมื่อเราเจาะรูได้แบบนี้เรานำสายไฟครับ สายไฟ เศษเหลือๆก็ได้ครับ เนี่ยครับ เมื่อเราเจาะรูก็ให้ได้ขนาดเท่าๆกับสายไฟ เราจะใส่สายไฟอย่างนี้ ใส่ลงไปได้แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นตัวทำระบบน้ำหยดนะครับ เนี่ย ใส่แบบนี้นะครับ หลังจากตรงนี้นะครับ เราก็ ตัด เนี่ยแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ ปอกสายไฟไว้ครับ นี่ก็จะได้ แบบนี้นะครับ สำหรับขวดที่เราตัดไว้นี่นะครับ เอาสายไฟเนี่ยมาใส่ไว้แบบนี้ เนี่ยนะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ใช้สายไฟเนี่ยครับ ตัดแล้วก็ ครับ ปอกทั้งสองด้านครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็ เนี่ยครับใส่แบบนี้ครับ นะครับ กาวร้อนบีบใส่ลงไปครับ ใส่ไว้สองอันเลยครับ เนี่ยครับ กาวร้อนอุดไว้ตรงนี้นะครับ สำหรับขวดนะครับที่ เราตัดไว้เนี่ยนะครับเราก็จะใช้ลวดนะครับ ในการที่จะมา รัดนะครับเพื่อที่จะ ทำเป็น ตัวที่เราจะใช้แขวนนะครับ เนี่ย เรามัดไปกับตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่หลุดแล้วครับเนี่ย เราทำที่แขวนนะครับ สำหรับลวดที่ เราผูกเสร็จแล้วเราก็ฝาใส่เลยนะครับ นี่ก็จะได้ที่แขวนแบบนี้ก็เดี๋ยวเรา ลองมาทดสอบระบบน้ำหยดกันเลยครับจ่าก็เติมน้ำลงไปเรียบร้อยครับท่านผู้ชมเนี่ย สำหรับขวดน้ำที่เราทำเป็นระบบน้ำหยดเพื่อสู้ภัยแล้งนี่นะครับ ก็เนี่ยครับสำหรับ สายไฟที่เรา ใส่ไว้นะครับแล้วก็นี่นะครับเนี่ย เป็นสายไฟที่ทำระบบน้ำหยดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเห็นนะครับน้ำเนี่ยครับก็ ค่อยๆหยดลงมาครับ จากขวดที่เรา เนี่ยครับทำที่ห้อยไว้แบบนี้นะครับ เนี่ย ก็เพียงง่ายๆแบบนี้นะครับก็ทำเป็นที่เพราะว่าสายสายไฟเวลาเขา ขดอยู่ใน ปลอกสายไฟก็มีความ แน่นของสายไฟก็ทำให้ระบบน้ำค่อยๆหยดลงมาเนี่ยนะครับ เนี่ยก็ใช้วิธีการอย่างนี้เลยครับที่ช่วยให้ระบบน้ำหยดท่านที่ไม่มีเวลาอยู่บ้านก็ใช้ ระบบแบบนี้เลยครับ น้ำก็จะหยดลงมาแบบนี้ครับ นะครับ จากระบบน้ำหยดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมคิดว่า ระบบน้ำหยดที่เราเห็นอยู่นี้นะครับมันหยดช้าไปนะครับก็ท่านผู้ชมนะครับสามารถใช้ ครีมนะครับดึงลวดเนี่ยครับลวดไอ้เจ้าตัวที่เขา อยู่ในสายไฟนะครับถ้าเราดึง ลวดออกมานะครับก็จะทำให้ความแน่นของ สายไฟมัน คลายลงก็จะทำให้ระบบน้ำนะครับหยดเร็วขึ้นเนี่ยนะครับอันนี้เพียงแค่เอาออกมาเส้นเดียวนะครับก็เนี่ยครับน้ำก็เริ่มหยดเร็วขึ้นถ้าท่านผู้ชมคิดว่าถ้ามัน ยัง หยดไม่ทันใจหรือหยดช้าเกินก็ดึงเจ้าลวดตัวนี้ออกนะครับมันก็จะทำให้ระบบน้ำ ที่เรา ตั้งไว้ก็จะ เร็วขึ้นนะครับในระบบหยดก็จะเร็วขึ้นเพราะความแน่นของสายไฟมันลดลง ก็ใช้วิธีการแบบนี้ได้เลยนะครับ เราเติมน้ำใส่ขวดเสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ก็มาชมครับก็เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมเนี่ยน้ำมันก็จะ ค่อยๆหยดนะครับ ก็อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมอยากจะให้ระบบน้ำหยดเร็วขึ้นครับก็ให้ดึงสายไฟออกตามที่ อาจะเคยดึงให้ดูนะครับระบบน้ำก็จะ หยดเร็วขึ้น นะครับก็เนี่ยครับแบบนี้ครับทิ้งไว้แบบนี้ก็อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยครับ ก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้ของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็ อี พี ที่ผ่านมาจากก็ทำเป็นแบบใช้แคตตันบัตนะครับบางทีมันก็ทำให้ไปอุดตันของ สำลีนะครับก็อันนี้ใช้สายไฟก็หมดห่วงครับไม่มีปัญหา นะครับก็สำหรับคลิปนี้คงมีรายละเอียดเพียงเท่านี้ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วหวังว่าท่านผู้ชมคงชอบฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่อง จ่าพันธุ์ขาประจำด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็สำหรับวันนี้สวัสดีมากๆครับ